โรคอีสุกอีใสนะคะเป็นโรคติดเชื้อจากเชื้อไวรัส ที่มักพบมากในเด็กค่ะในเด็กเนี่ยอาการเริ่มต้นก็มักจะเริ่มมีไข้ต่ำๆไม่อยากอาหารอาจจะมีปวดเมื่อยตามตัวนะคะเริ่มมีตุ่มแดงขึ้นตุ่มแดงนี้เนี่ยขึ้นได้ทั่วตัวเลยแล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นตุ่มใส สุดท้ายก็จะเป็นสะเก็ดแล้วก็ค่อยๆหลุดหายไปในที่สุดโดยปกติแล้วเนี่ยสุกใสในเด็กมักจะไม่ก่อให้เกิดแผลเป็นแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยอาการของอีสุกอีใสเนี่ยมักจะเป็นมากกว่าในเด็กนะคะอาจจะมีอาการไข้สูงชัดเจนแล้วก็ตุ่มหรือผื่นเนี่ยก็มักจะอักเสบเยอะในกรณีที่มีอาการรุนแรงหรือว่ารอยโรคอักเสบมากเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งในเด็กที่ถ้าสมมติว่าเขาแกะเกาแล้วก็มีอาการติดเชื้อแบคทีเรีย ซ้ำซ้อนจนตุ่มอักเสบมากเนี่ยกรณีเหล่านี้เนี่ยมักจะทำให้เกิดแผลเป็นได้สำหรับการรักษารอยแผลเป็นจากอีสุกอีใสเนี่ยอันที่จริงแล้วขึ้นอยู่กับลักษณะแผลเป็นนั้นๆนะคะส่วนมากถ้าเป็นเยอะเนี่ยทายามักจะไม่ค่อยหายก็อาจจะต้องพึ่งเลเซอร์ทีนี้เลเซอร์ที่จะใช้เนี่ยใช้ชนิดไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลเป็นถ้าเป็นแผลเป็นที่เป็นรอยแดงเป็นหลักก็อาจจะต้องใช้เลเซอร์ V-beam ซึ่งจำเพาะกับรอยแดงถ้าเป็นแผลเป็นที่เป็นรอยดำก็อาจจะต้องใช้ IPL หรือว่าเลเซอร์ที่จำเพาะกับเม็ดสีนะคะแต่ในกรณีที่เป็นแผลเป็นหลุมหรือว่ามีส่วนขรุขระหลุมบ้างนูนบ้างอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้เลเซอร์ในกลุ่มที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเช่น fractional laser หรือว่า fractional rf หรือคลื่นความถี่วิทยุเนี่ยนะคะซึ่งก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูกลับมาเรียบขึ้นได้อีกกรณีหนึ่งคือถ้าสมมติว่าแผลเป็นเยอะแล้วก็ลึกมากเนี่ยกรณีแบบนี้อาจจะต้องใช้วิธีตัดรอยแผลเป็นออกแล้วก็เย็บ ทีนี้ทำยังไงถ้าสมมติว่าเราเป็นอีสุกอีใสเราไม่อยากเป็นแผลเป็นนะคะ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือต้องหลีกเลี่ยงการแกะเกานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะที่มีเป็นลักษณะเหมือนเป็นตุ่มน้ำเนี่ยบางคนก็จะเอาเข็มเล็กๆมาเจาะตุ่มน้ำคิดว่าจะหายได้ไวอันนั้นเสี่ยงมากต่อการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนขึ้นไปนะคะถ้าสมมุติว่ามีเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนขึ้นไปบนตุ่มของอีสุกอีใสเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มการอักเสบเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เกิดแผลเป็นมากขึ้นถ้ามีอาการคันมากเนี่ยนะคะบอกคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยารับประทานที่ช่วยลดอาการคันได้และถ้ารู้สึกว่าตุ่มของเรามันเริ่มอักเสบเจ็บบวมแดงมากแล้วมีหนองออกมากรณีแบบนี้เนี่ยก็จะต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะเนื่องจากอาจจะต้องรับประทานยา ฆ่าเชื้อแบคทีเรียควบคู่กันไปด้วยค่ะ